เฮ้ย เล็กเล็ก เล็กมานี่เลย
อะไร
เล็กผมเจอหญิงเพชรเล็กเล็ก
ไหน
นี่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  เล็กเล็กเร็วเร็วเร็ว
ไหน
นี่นี่นี่หญิงเพชรหญิงเพชร
พี่หญิงเพชรมาจริงด้วย
หญิงเพชร
มึงมึงเรียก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 เร็ว
เฮ้ย หญิงเพชรผมเองแล้วทำไมหญิงเพชรเข่าซีดจังวะ
ขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงมา ขึ้นไปดึง
มึงจ้ากูเดินทางไหน
วิ่งขึ้นไปดึงเลยต้องรีบดึงถ้าเจออย่างเงี้ย
ทำไม ทางไหนวะ
พี่พี่
เล็กหน้าผาทางนั้นเลยวะถือ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพี่พี่เดี๋ยวผมลองเรียกให้ Mister Frank รีบไปเร็วไปเร็ว
หญิงเพชรครับ หญิงเพชร
เฮ้ย ฮะ ฮะข้า
เล็กมาเร็ว
ได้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 
เจ้าเจออะไรไหม
ผมผมจะให้ Mister frank เข้าไปถามท่านนะว่าที่เมื่อกี้ที่เราเจอคืออะไร ท่านพี่
สิ่งที่เจ้าเห็น มันไม่ใช่เรื่องจริง
เฮ้ย Mister frank ท่านบอกอะไร
ท่านบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริง
ตอนที่เจ้าก็เห็น ข้าก็เห็นมาแล้ว
เอาท่านครับแล้วคือใครครับ
เป็นความคิดจากเจ้า
ในความคิดผมเอง
ใช่
ไม่ใช่ความคิดที่ผมเจอจริงๆตรงหน้าผาเมื่อกี้ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่เพชรเซลุงป้านาอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank อีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็เป็นภารกิจอีกแล้วนะครับวันนี้ก็เราต้องตามหาหญิงเพชรอีกแล้วนะครับซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยนะครับทุกคนนะ ผมเคยมาเมื่อเขาเรียกว่าอะไรนะปีที่แล้วนะ
ปีที่แล้วใช่
ใช่ผมเคยมาแล้วก็เป็นที่ที่ หลบซ่อนอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะแล้วก็เป็นที่ที่ลึกลับมากเลยเนาะ
ก็ต้องบอกว่าใครที่มีวิชาอาคมของขลังต่างๆเนี่ย ซึ่ง ต้องการจะมาที่นี่เพราะอะไรเพราะว่าที่นี่มีสิ่งที่
อืมมาทำพิธี
หลายๆคนต้องการ คนเล่นของโดยเฉพาะคนเล่นของนะ
ใช่ครับ
ต้องการมาเอาสิ่งที่วิเศษล้ำค่าอย่างเช่นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตักไปอาบไปดื่มกันเพื่อทำให้มีอายุที่ยืนยาวขึ้นโรคภัยไข้เจ็บหายขึ้นหายไวๆหายไวเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่า อาจจะมีส่วนที่หญิงเพชรจะถูกพามาที่นี่ เพราะไอ้คนที่มันลักพาตัวไปมันมีวิชาอาคมใช่ไหมอะ
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าแหล่งรวม เขาเรียกคนมีวิชาอาคมหรือว่าของขลังแล้วก็ที่นี่เนี่ยส่วนมากพวกที่เล่นวิชาอาคมเนี่ยส่วนมากถ้าพวกมันเจ็บป่วยหรือว่าอะไรเจ็บๆมาเนี่ยพวกมันจะอาบบ่อน้ำศักศักดิ์สิทธิ์นะ
ของขลัง แค่ตัว
อาบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแช่ตัวหรือว่าเอาไปดื่มอะไรประมาณนี้เพื่อรักษาตัวมานะทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยก็มากับเพื่อนเล็กนะทุกคนนะ
เลยครับผมเล็กจากช่องวิทยาพาไปเรื่อยนะครับ
ก็ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยด้วยนะครับผม
พี่ๆครับดูระยะทางที่เราขึ้นมาเนี่ยมันสูงแล้วมันก็เหนื่อยมากๆนะเดินขึ้นมาจากอ่าต้นน้ำเลย
ใช่ ใช่ มันเป็นร่องน้ำแล้วก็มันต้องขึ้นลงขึ้นเขาลงเนี่ยทุกคน
ใช่
กว่าจะเดินทางมาตอนนี้นะครับสองโมงแล้วนะ
แต่ว่า มากี่โมงมาได้กี่โมง
เรามาตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะฮะ
คิดดูระยะทางในการเดินทางมันไกลแค่ไหน
ตอน ตอนเนี้ย
อาศัยน้ำในป่ากินเอา
ตอนเนี้ยสองโมงสองนาทีแล้วนะครับ ก็คือบ่ายสองสองนาที ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการหาหญิงเพชรอีกวันหนึ่งนะทุกคน
ให้เจอนะ
ยังไงผมก็จะไม่ย่อท้อจะตามหาหญิงเพชรต่อไป จนกว่าผม
ไม่รู้ว่า
จะเจอ
ตอนนี้เป็นการลองใจหรือเปล่า
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นการลองใจจากท่านปู่หญิงเพชรหรือว่าใครต่างๆนานาหรือเปล่า เพราะว่า พี่ชายหญิงเพชรเนี่ยพอเวลาผมเดินทางไกลๆเนี่ยเหมือนพี่ชายท่านเนี่ยเหมือน ไม่อยากมานะ คือ เหมือนแบบท่านรู้อะไรสักอย่างหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน
มันก็ปิดบังอยู่อะแต่ว่าพยายามให้เราอย่าหยุดค้นหา
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่าหยุดตาม
ประมาณนั้น
มันมีพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาในคลิปผมอะว่ามีพี่ชายหญิงเพชรด้วยให้เอามาด้วยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมากับเราหรือเปล่า
ใช่ ไม่มา มาไม่ได้ เขาบอก
อ่าอ่ามันก็จะได้รู้ไง
ท่านมาไม่ได้ ท่านบอกว่าบำเพ็ญเพียรอยู่
อืมอืม
เราก็เข้าใจนะ โอเค ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราจะออกเดินทางกันต่อครับผมไป
ไปครับทุกคน
เล็กนี่คือเราต้องเดินตามร่องน้ำนี่ขึ้นไปเลยเนาะ
ใช่ครับเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเราเปิดคลิปให้พี่ดูคือเราพักไปด้วย
ใช่
พักไปในตัวเพราะว่า
พักสิโอ้โห
<laughs> เราเดินมาเนี่ยหลายชั่วโมง
สิบโมงครึ่งตอนนี้ดูบ่ายสองเจ็ดนาที
ไปเราไม่พักเลยนะ
ยัง เพราะว่าอีก ไม่กี่เมตรเนี่ย เราจะถึงหน้าผาใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ทางนี้เหรอ อะไรอ่ะ
มีการตั้งแคมป์
การตั้งแคมป์ใช่ใช่
มีการตั้งแคมป์แล้วก็เป็นท่อนไม้ที่สุ่มไฟกลางคืน ท่อนไม้พวกนี้ จะเอาไว้สุ่มไฟกลางคืนเพราะว่ามันใช้ได้นาน
อืม
มันมีการตั้งแคมป์ที่นี่ ที่ครับ เราเจอร่องรอยการตั้งแคมป์ที่นี่ แสดงว่าก่อนหน้านี้มีคนอยู่ในตั้งแคมป์ที่นี่ แล้วเขาออกไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราเริ่มมีเบาะแสแล้วแต่ว่า ต้องใจเย็นก่อนนะ เป็นทางนี้ต่อ
ทางไหนต่อ
มันเดินตรงไป
พอรู้สึกว่ามันจะรกร้างไปหมดแล้วอะ
รถก็เดินอีกเนาะ
รกมาก อีกอย่างอ่ะก่อนจะไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่คือเราต้องเดินขึ้นบนหน้าผาอีกนะ
เออใช่
จำได้ไหม
ทุกคนครับ
เราต้องเดินบนหน้าผาอีก
Mister frank พูดขึ้นมาผมคือผมผม มันมันขึ้นมาในหัวเลยว่ามันมีหน้าผาที่ต้องปีนขึ้น
ใช่เราต้องปีนหน้าผาขึ้นไปอีกเล็ก
ที่นี่ครับผมจะไม่ต้องแฟงให้ติดหน้าผาอีกไม่รู้ว่าจะเป็นการแล้วดีเลยเนี่ย มันสูงมากนะแฟง
เอาเอาง่ายๆแล้วทำไมผมถึงไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาใส่รองเท้าแตะมา เพราะว่าผมใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหม มันจะลื่นกลัวมันลื่นพอเวลามันโดนน้ำอ่ะแต่ถ้ารองเท้าแตะแล้วสามารถถอดแล้วก็เดินได้ง่ายกว่าเดิม
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้
ผมคิดแบบนี้นะ
ผมเริ่มคิดมากครับว่าเราจะขึ้นหน้าผากันได้ไหม
ผมก็คิดมากเหมือนกัน เนี่ย เห็นไหมหน้าผาอยู่บนหน้าเราเนี่ยเอง
นี่ไงพี่พี่ เราถึงหน้าผาแล้วที่เป็น ทางที่เราต้องขึ้นไปพี่
ใช่ แล้วก็ทางที่เราเดินมาค่อนข้างที่จะ ไกลมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างที่จะไกลไกลมากเลยแหละ ที่เนี้ยมันมีอะไรที่แปลกประหลาดเยอะ เท่าที่ผม เคยมาสัมผัสนะทุกคนนะ
นี่จะไป ที่ผมมาเมื่อก่อนนะ มันมีกลิ่นเน่าแถวเนี้ย
กินเน่า
เออเน่ามากเหม็นมากจนไม่เคยหาไม่เจอ
ซากสัตว์หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เน่ามาก พี่ครับ ตอนนี้ผมกับ Mister frank เนี่ย เรามาถึง หน้าผาน้ำตกแล้วที่เราจะขึ้นไปที่ดูความสูงของมัน ชันมากๆเมื่อกี้นะ เราต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ชันดิ
โห เอาไงวะ
ก็เอาไงก็ต้องไต่หน้าผาเพื่อที่จะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
มันสูงมาก ไม่ต้องช่วยกันดันขึ้นไปดึงมือขึ้นไปนะ
ใช่ใช่มันต้องช่วยกันดึงดิ
มันสูงมากๆพี่ๆดูดิ แล้วเราก็ต้องปีนขึ้นไป
แล้วก็ ใช่แล้ว
ประมาทไม่ได้นะ
ประมาทไม่ได้ดิลื่นหมดแหละ
ประมาทคือเจ็บนะ รู้สึกเย็นๆไหม
รู้สึกดิ
เย็นมากพี่
คือเรามาถึงสถานที่ตรงนี้รู้สึกได้เลยว่า มันเย็นมากๆเลยนะดูดิ
มันสวยงามก็จริงนะแฟง แต่มันมีความน่ากลัวอยู่นะรู้ป่ะ
มีมีมี เอาง่ายคือทุกคนนะก่อนเราจะเดินมาถึงได้เนี่ยมันไกลนะ
เดี๋ยว เราจะเปลี่ยนเส้นทางไหมจะมีทางนี้อยู่
ทางเนี้ย
เดี๋ยวผมจะลองปีนไปก่อน
ทางเนี้ย
แล้วผมจะดึง Mister frank ขึ้นไป
เอาดิ
ลองดูไหม
อ๋อจะเดินทางเนี้ย จะเดินขึ้นไปทางนี้ใช่ป่ะเล็ก
ทางนี้เลยเดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปนะ
ทาง เนี่ยมันลื่นนะใส่รองเท้าผ้าใบไม่ใช่เหรอ
แต่มันดูง่ายกว่าทางนี้นะ ทางนี้มันดูยากมากเลยนะ
ฮะ มันดูยากแต่ว่ามันก็เหมือนจะง่ายกว่านะ เอาไงอะ
ลองดู
เอาไงอะ
จะลองดู
อ๋อทางนี้ก็ได้เล็ก
พี่ป้องให้ผม
อ่ะอ่ะถือกล้องอ่ะ
ผมขึ้นไปก่อน
ไหว้ก่อนเล็กไหว้ก่อน เอาลื่นเห็นปะล่ะ
ลื่น นะผมไม่ว่าท้อ
เฮ้ย เล็กเล็ก
อะไร
เล็กมานี่เลย
อะไร
เล็กผมเจอหญิงเพชรเล็กเล็ก
ไหน
นี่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  เล็กเล็กเร็วเร็วเร็ว
ไหน
นี่นี่นี่หญิงเพชรหญิงเพชร
พี่พี่ยิงเพชรมาจริงด้วย
หญิงเพชร
มึงมึงเรียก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 เร็ว
เฮ้ย หญิงเพชรผมเองแล้วทำไมหญิงเพชรเข่าซีดจังวะ
ขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปดึงมา ขึ้นไปดึง
มึงจ้ากูเดินทางไหน
วิ่งขึ้นไปดึงเลยต้องรีบดึงถ้าเจออย่างเงี้ย
ทำไม ทางไหนวะ
พี่พี่
เล็กหน้าผาทางนั้นเลยวะ
ถือ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปพี่พี่เดี๋ยวผมลองเรียกให้ Mister frank รีบไปเร็วไปเร็ว ต้องรีบขึ้นไปดึงเอ้ยเร็วแฟงแฟงไปแล้วแฟง แฟงเร็ว เขาไปไหนแล้ววะ
เล็กมันเดินยากอะ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เอามามาเร็วมาด้วยกันดิ
ไปแล้ว
มาด้วยกันเร็ว
หายไปแล้วโอ้โห
มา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 เล็ก เร็วเดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเร็วเร็ว
พี่พี่ ยิงเพชรโผล่มาพี่พี่
ถอดรองเท้าเลย
มันเป็นรางบางอย่างพี่พี่ไม่รู้มันคืออะไร
ถอดรองเท้าเลยไม่รู้อ่ะปีนหน้าผาเลยอ่ะ
ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
เฮ้ยจะหล่นปะวะ
จับตามวันจับวันไปพี่พี่ดูความยากลำบากนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเล็กเลยเดินเดินอย่างยากเลย
ในการทะเยอทะยานของพวกเราที่ตามหาหญิงเพชรให้ได้
เล็กผักผักผักก้อนอีกนิดนึง
ได้ได้ได้
ทุกคนนะขึ้นอย่างยากเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
ได้ไหม
อุ้ย โอ้โหเล็ก เราจะเดินต่อได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไหม
ได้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 อุ้ย
เราต้องมาให้ได้ยิงเพชรไปแล้วเร็วๆ
เล็กเราต้องการตัวหญิงเพชรนะ แต่ว่าเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนี่มันหน้าผานะเว้ย
ไปได้ไหม จับพี่จับพี่
เล็กนี่มันหน้าผานะเว้ย
วางกล้องก่อน วางข้างบนนะ
ไม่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 
พี่ผมผมขอวางกล้องพี่งั้นผมปีนไม่ได้
อุ้ยลำบากมากเลยว่ะต้องปีนหน้าผา
ไปได้ไหม
ได้ได้ได้เล็ก มาเร็ว เว้ยเกือบหล่นเลยเล็ก เล็กมาเร็ว
ขึ้นมาอยู่ขึ้นมาอยู่
ทุกคนนะดูต้องปีนหน้าผาเสี่ยงก็เสี่ยง เล็กมาเดี๋ยวเจอหญิงเพชรแล้วเล็กงั้นตามขึ้นมานะเดี๋ยวผมไปก่อน
โอเคโอเค
อุ้ย
นี่ฉันไม่จับไปนะ
ได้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  ทุกคนดูผมต้องปีนหน้าผา น่ากลัวขนาดไหนอะ เล็ก เล็กตามผมมานะ
โอเค
หญิงเพชร หญิงเพชรครับ หญิงเพชร อุ้ยอุ้ย เล็ก เล็กเดินได้เปล่า
เจอไหมยิงเพชรเปล่า
ไม่เจอเลย
อะ
ไม่เจอมาเร็ว
ไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้ผมเห็นเดินเข้ามาต้นไทรต้นใหญ่เนี่ย ได้เปล่าเดี๋ยวผมลงไปช่วยไหม ทุกคนเดี๋ยวผมลงไปช่วยเล็กก่อนดีกว่า ผมรู้สึกแบบ โห เสียวหล่นหน้าผาจัดได้ไหมเล็ก ได้เปล่า
ยิงเพชรไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ ผมต้องถอดรองเท้าทิ้งเลยแม่เหรอเนี่ยกว่าจะปีนหน้าผาขึ้นมาได้ เล็กเร็วเล็ก ผมไม่มีเวลาแล้ว หญิงเพชร หญิงเพชร
เจอไหม เจอไหม
ไม่เจอเมื่อกี้เราเจอพร้อมกันนี่แหละเล็ก
ไม่ใช่ตามมาไม่เจอเหรอ
ไม่ใช่แต่ทำไมหญิงเพชรเขาตัวซีดล่ะ
เฮ้ย
ผมแปลกใจตรงนี้ทำไมตัวซีดล่ะ
ตัวซี่ไม่ว่าที่เขาแบบว่าดูผ่องขาวแบบ
ผ่องขาวเกินอ่ะแปลกๆอุ้ยเราต้องปีนไต่ดูทุกคนนะถ้าหล่นก็คือหน้าผาอย่างเดียวอ่ะ
เออ เดี๋ยวดีเดี๋ยวดี
นี่ใช่ไหม
มาทางนี้มาทางนี้ไวกว่า
ไหน ข้างไหน
ทางนี้ทางนี้
อุ้ย ทางไหน
ทำไมเขาให้ไปไวจังวะ
นั่นน่ะสิ
ตามมาตามมา
ใจเย็นนะเล็ก เดี๋ยวลื่น
มันเพราะมันต้องมีอะไรบางอย่างว่ะแฟง
ลงหน้าผานะทุกคนดูดิ โคตรจะน่ากลัว
ไปดูผมกับ Mister frank ปีนมาจากด้านล่างพี่ความสูงมันสูงแค่ไหนนะ
ต้องปีนมาจากหน้าผา
ถ้าพลาดคือ
ขาผม
มันเจ็บหนักเลยนะ
เล็กรู้ป่ะเมื่อกี้คือถ้าผมลง ตกลงไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะผมรีบขึ้นมาโดยที่คิดอะไรไม่ทันเลยจะเอาคุณหญิงเพชรให้ได้
คือไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยนะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงเลยอ่ะ
แบบต้องมาตามหยิบเพชรให้ได้อะ
ดูดิ ทุกคนดูเอาแล้วกัน เสี่ยงขนาดไหน ไหนเล็กบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า
นี่ไง ทีนี้ตอนนี้ผมกับ Mister frank ถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เฮ้ยเล็กเมื่อกี้ผมเห็นหญิงเพชรจริงๆ เห็นแบบผมเปล่า
เห็นดิ
เห็นไหม
เห็นเต็มๆเลย
เต็มเต็มตาเลย
แล้วทำไม เขาต้องเดินหนีเราอะ
เออทำไมต้องเดินหนีผมด้วยอ่ะ หญิงเพชร
อยู่ไหน
นั่นนะต้นไทรต้นใหญ่ด้วยเล็ก
เดี๋ยวนะ มีบางอย่างดึงเขาไว้หรือเปล่า
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
มีบางอย่างดึงเขาไว้หรือเปล่าพี่ดูดิ ตรงต้นไทรเนี่ย
อย่าบอกนะเป็นภาพลวงตา
ไม่แน่ ไม่แน่ Mister frank เขาพยายามมาแกล้งเราหรือเปล่า
ใครอ่ะพี่นางไม้อ่ะ
ผีนางไม้ผีป่าหรือว่าพวก ไอ้คนที่มันรู้ว่าเราตามหาอยู่อะ
กลางวันแสกๆแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ไง
เสี่ยงกับชีวิตผมไหมเนี่ย
กูจะตายนะ
ใช่ไง
ไป
ไปไหนล่ะ
หาต่อดิ เราเจอเขาแล้วว่ะ
เราต้องเดินทางไหนทางนี้
ใช่เดินเข้าไปเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
ไป
เล็กน้ำที่ผมไปไม่ถูกเหมือนกันอะ
พี่พี่ครับมันเรื่องเรื่องที่แปลกมากที่ทำไมหยิบเพชรโผล่มาแล้วหายไป
ใช่ โผล่มาแล้วก็หายไปแบบนี้
เมื่อกี้มันเขาเรียก Mister frank มาว่าอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
ใช่เมื่อกี้ ผมเห็น
ลองลองลอง
ลื่นด้วยลื่นด้วย
เห็นไหม
อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเล็ก ขอให้ผมเจอหญิงเพชรเถอะ
สาธุสาธุ
ขอให้ผมเจอหญิงเพชรด้วยเถอะ ผมตามหามานานแล้ว
เปิดป่าให้เจอหญิงเพชร
ใช่
พาหญิงเพชรกลับมาพวกเราเธอสาธุ
ใช่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ขอให้ผมเจอหญิงเพชรไวๆเถอะ
Mister frank Mister frank
อะไร อะไร
ใช่ เจ้าป่าเหรอเจ้าที่เจ้าทางเหรอ
เจ้า ไม่รู้ไม่รู้ไม่แน่ใจอะไรอะ
พี่
มามามา
เฮ้ยมึงเข้าไปถ่ายดิ
กูก็ไม่รู้ว่าใครอะ
ไม่ไม่ไม่ คุณคุณนะ
เดี๋ยวแป๊บ เล็กมันอันตรายว่ะ คุ้นๆอะ
พี่พี่
เล็กทำไมมันคุ้นๆวะ
ไม่ต้องไป
โอ้เล็กผมจำได้แล้ว
ใครใคร
ชีปะขาวที่บอกทางผมไปหาหญิงเพชร
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ชีปะขาว
เขาไปทำท่านเขาไปทำท่านเร็ว
ท่านครับ
ไอ้
ท่านเจอหญิงเพชรไหมครับท่าน จะรัวด้วยเอาเบอร์พ่อเคยนะ
พี่ไปเขาไปดูท่านนี้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย ฮะ ฮะข้า
เล็กมาเร็ว
ได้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 
เราเจออะไรไหม
ผมผมจะให้ Mister frank เข้าไปถามท่านนะว่าที่เมื่อกี้ที่เราเจอคืออะไร ท่านพี่
สิ่งที่เจ้าเห็น มันไม่ใช่เรื่องจริง
เฮ้ย Mister frank ท่านบอกอะไร
ท่านบอกว่าสิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่เรื่องจริง
เข้ามา
คนที่เจ้าจะเห็น ข้าก็เห็นมาแล้ว
เอาท่านครับแล้วคือใครครับ
เป็นความคิดจากเจ้า
เป็นความคิดผมเอง
ใช่
ไม่ใช่ความคิดนะผมเจอจริงๆตรงหน้าผาเมื่อกี้
เจ้าเชื่อข้าสิ
แล้วท่านมายังไงครับ
ข้าจะตามช่วยเจ้า
ตามมาช่วยผม
คอยดูห่างๆ
มันเป็นภาพลวงตาผมเหรอครับท่าน
เจ้าวิตกกังวล
แล้วทำไมหญิงเพชรดูซีดดูเหมือนกับว่าคนแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงครับมันดูซีด
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
หมองหมดเลย
จะเกิดขึ้นจากเจ้าเจ้าแฟง
ทำไมครับท่าน
เจ้าคิดทุกอย่าง ว่าหญิงเพชรจะเป็นยังไง หญิงเพชรจะเดือดร้อนไหม นั่นแหละความคิดของเจ้าออกมาเป็นรูป
มันมันไม่ตกใจตัวเองคิดมากจนเห็นภาพ
คุณมากจนเห็นภาพหล่อนะ
คิดมากจนจนเห็นภาพตัวเองที่
ตอนนี้ หญิงเพชรยังรอเจ้า ข้าก็อยากช่วยนะแต่ ถ้าข้าช่วยเท่ากับข้าทำบาป
เป็นไปไม่ได้มันเป็นเวรกรรมมันสิ่งที่มันต้อง
นี่คือสิ่งที่หญิงเพชรต้องเจอและเจ้าเป็นคนที่จะช่วยหญิงเพชรผ่านจุดนั้นไป
แต่ว่ามันคือวิบากกรรมใช่ไหมครับที่ต้องทำเองแก้ไขเอง
เจ้าว่าอย่างนั้นก็ได้ แล้วเจ้าคือใครหรือ
อันนี้เพื่อนนะครับเพื่อนเล็ก
ผมเป็น เป็นเพื่อน Mister frank ครับ
ช่วยตามหาครับท่าน
อ๋อ ข้าเคยเจอเจ้า เจ้าเคยไปป่าชายแดนใช่ไหม
ใช่ครับ
ลงไปสวนทุเรียน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้าเคยเจอ
ดีใจมากมีครับที่
ข้าไม่เคยแสดงให้เจ้าเห็น
อืมเราเจอเราที่
เจ้ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับเมืองลับแล
ใช่ครับ
ใช่ไหม
แล้วนี่เราต้องตามหาหญิงเพชรยังไงต่อครับเนี่ย มีวิธีไหนบ้างครับ
มีอย่างเดียว พวกเจ้าไปตามทางที่ข้าบอกเจ้าแฝงไว้เลย
นะ
คือทางเดียวเท่านั้น
คือวันก่อนผมไปหาผมก็ไม่เจอเลยครับท่าน ผมเจอเป็นเขาชุมชนไงเล็กจำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ที่ผมพาไปอ่ะ
ใช่
เป็นต้นไทรต้นใหญ่เจอแต่เขาชุมชนแล้วไม่เจอหญิงเพชรเลยอ่ะ
นี่แหละ คือบททดสอบจิตใจเจ้า มันใกล้จะถึงเต็มทีแล้ว เพื่อข้าหญิงเพชรยังรอพวกเจ้า เจ้าแฟงเจ้ามานี่
ไม่เคยทำมันอย่างนั้นไม่ได้แฟนเลย
ข้านาง เป็นย่าเหมือนกัน เจ้า ขอข้าสักอย่าง แฟง เพชรต้องการเจ้าแค่คนเดียว เจ้า มองแค่เส้นทาง จิตใจเจ้า อย่าไปสนใจอย่างอื่น เข้าใจไหม
ครับ
คือ มึงอะคิดมากไปแล้วมึงก็ทำให้มึงวิตกกังวล
คิดมาก
จนเห็นภาพอะภาพหลอนอะ
ข้าคิดไว้แล้วว่าเจ้าแฟงมันต้องเป็นแบบนี้ข้าเลยมาที่นี่ไง
นี่สิครับ
มาเตือนสติเจ้าเจ้าแฟง
ท่านบอกว่า Mister Frank คิดมากจนเห็นภาพไปเอง
ผมคิดมากจนเห็นเป็นภาพหลอนใช่ไหมครับ
ใช่
เจ้าต้องกำหนดเส้นทางอย่างเดียว
อ๋อ
อย่าวอกแวก นี่แหละ ให้เจ้า อาจจะไปไม่ถึงหญิงเพชรเพราะแบบนี้ เข้าใจไหมเจ้าแฟง
คือจิตใจผมเนี่ยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไงเล็ก
อืมใช่
จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็เห็นอะไรก็คิดว่าเป็นหญิงเพชรหมด
มันทำให้เกิดภาพหลอนในหัวขึ้นมา
ภาพหลอน อะไรหลอนหมดเลยอ่ะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างอ่ะผมก็นอนน้อยด้วยครับท่าน คือ หญิงเพชรหายไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาแล้วอ่ะจนถึงตอนเนี้ย ผมก็เองก็เหนื่อยใจสุดๆเรื่องปัญหาที่บ้านก็เยอะแยะผมก็ต้องตามหาหญิงเพชร คือมันทำให้ผมนอนน้อยแล้วก็อาจจะมองเป็นภาพหลอนเกินไป เมื่อกี้ ตอนที่ผมวิ่งขึ้นมาบนหน้าผาผมไม่เคยคิดถึงชีวิตตัวเองเลยนะครับ ถ้าผมหล่นลงไปนี่ไม่รู้จะเป็นยังไง
นี่แหละ ไม่รู้
แขนขาหักคอหักหมดเลย
พวกเจ้ายังไม่แข็งจิตใจยังมีอ่อนอยู่นั่นแหละมาทำให้เจ้าไปไม่ถึงเส้นชัยไปไม่ถึงหญิงเพชรแต่ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้หญิงเพชรยังสบายดี
หญิงเพชรยังสบายดีใช่ไหมครับ
ใช่ข้าเห็นข้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเจ้าแล้วทำได้แค่นี้จริงๆเจ้าแฟง
เพื่อนท่านฤาษีหรือว่าท่านชีปาขาวนะครับท่านยังเห็นอยู่ว่าหญิงเพชรเนี่ยยังสบายดีนะแต่ว่าภาพที่ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาพหลอนนะทุกคน
ไม่เพราะความเป็นห่วงของ Mister Frank ที่มากเกินไปทำให้เป็นห่วงแบบคือว่ากลัวเขาเป็นอันตรายแต่พอเห็นปุ๊บคือว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะเขาจะป่วยหรือว่าเขาทำร้ายเขาหรือเปล่า
ใช่ ห่วงเกิน ใช่ผมกลัวว่าจะมีการทำร้ายหญิงเพชรผมก็เลยคิดไปต่างๆนานาเมื่อคืนเนี่ยผมนอนแค่สามชั่วโมงนะเล็กเมื่อคืนนะเชื่อไหมผมนอนตอนตีสองอ่ะแล้วผมตื่นหกโมงอ่ะผมก็เลยรีบมาหาเล็กเลยอ่ะนอนไม่หลับจริงๆนะทุกคนนะ
อืม มันต้อง
ด้วยความกังวลนะแล้วก็มันคิดไปเองจินตนาการไปเอง
มันเสี่ยงต่ออันนี้นะอันตรายต่ออันนี้นะสุขภาพจิต
สุขภาพจิตด้วย
ต้องพยายามอย่าคิดมากแล้วก็ไม่ต้องห่วงตอนนี้ชีปะขาวบอกแล้วว่าหญิงเพชรปลอดภัยไม่เป็นไรแต่ว่ารอมึงอยู่ตอนนี้มันใกล้ถึงเวลาแล้วใกล้ถึงเวลาที่ได้เจอแล้ว
เพชร เจ้าจงอยู่ตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าคิดหนีหญิงเพชรอยู่ตรงนั้นเรามีคนจะช่วยเจ้า
ท่านชีปะขาวบอกว่า
หญิงเพชร เชื่อข้าเจ้าจะปลอดภัยจิตใจให้เข้มแข็งไว้หญิงเพชร
ท่านชีปะขาวบอกว่าหญิงเพชรเป็นหญิงที่แข็งแกร่งไม่ต้องห่วงต้องห่วงผมมามากกว่าทำอะไรแบบห่วงตัวเองบ้างรักษาสุขภาพบ้างอย่าไปคิดเยอะเกินใกล้ถึงเวลาที่ผมจะเจอแล้วใกล้ถึงความจริงที่ผมจะได้เห็นแล้วท่านชีปะขาวบอกกับผมแบบนี้นะครับให้หญิงเพชรปลอดภัยผมก็อุ่นใจนะทุกคนมันเป็นเวลานานสำหรับผมแสนนานเลยนะครับที่ผมเนี่ยไม่ได้เจอหญิงเพชรเลยอ่ะและผมเนี่ยแบบพูดตรงๆด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายนะคือเรานอนร้องไห้เกือบทุกคืนนะเล็กนอนร้องไห้จริงๆมันรู้สึกแบบอะไรขาดหายไปสักอย่างหนึ่ง
ก็คือ ความรู้สึกนี้มันต้องโดนด้วยตัวเองถึงจะรู้นะ
ใช่ความรู้สึกโดนด้วยตัวเองเหมือนแบบอะไรบางอย่างที่มันขาดหายจากเราอ่ะมันเป็นแบบนี้จริง
นั่งสมาธิไหม นั่งสมาธิสักแป๊บไหมทำใจให้สงบ
ๆได้ดิผมขอนั่งสมาธิกับท่านได้ไหมครับ
ไม่สบาย
จะไม่เกิดภาพหลอน
นึกถึงสิ่งที่เจ้าทำอย่าไปนึกถึงอดีตอนาคตเจ้าไปถึง
เฮ้ย ท่านไปแล้ว อ่าหาที่ขอที่ ท่าน น่าจะไปที่ ทางนู้นทางนู้นที่ทางที่ทางกันละ
ท่านไปตอนไหนอ่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ ท่านก็ น่าจะเดินทางไปปฏิบัติธรรมต่อที่อื่นแล้ว มาวิชามาที่นี่เราเรียบร้อยแล้วเราได้นั่งสมาธิทำใจสงบไปนะ
สงบ
ไม่ต้องคิดมากนะ
ไม่คิดมากเลยเล็ก
อย่าฟุ้งซ่านแล้วแล้วก็พักผ่อนเยอะๆตอนเนี้ย
คือตอนนี้ผมต้องพักผ่อนให้เยอะใช่ไหม
หญิงเพชรปลอดภัยอยู่ไม่ต้องห่วงคิดแค่นี้แหละ
คือท่านชีบะขาวบอกว่า หญิงเพชรเนี่ยยังปลอดภัยอยู่ดีไม่ต้องห่วง
ใช่ แต่มึงต้อง
ต้องนอน
ดูแลสุขภาพดีๆก่อน
ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ
ใช่
ทุกคนนะครับผมจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะ ก็คือทุกคนเชื่อไหม ว่าผมเนี่ยตอนที่ปีนขึ้นมาบนหน้าผาเนี่ย ผมเนี่ยเกือบตกลงไปเลยนะฮะ
อ่า
แต่ดีที่ผมเนี่ยดึงต้นหญ้าไว้ก่อนเล็ก
มันงั้นเรียบร้อย
มีต้นหญ้าต้นเล็กไว้ก่อนไม่งั้นอ่ะไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะเป็นไงบ้าง ไม่รู้ว่าในหัวมันคิดว่าคือการตามหาหญิงเพชรแต่ละครั้งของผมเนี่ย
ไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลย
คือไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองคือจะต้องเจอจะต้องเจอต้องเจอหญิงเพชรจะต้องกลับ อะไรประมาณนี้เล็ก
แต่พอได้เจอทีก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเขา
อืมได้เจอเหมือนได้เจอเป็นภาพเราก็นึกว่าหญิงเพชรเราก็ตามฟุ้งซ่าน
อืม
ไม่นึกถึงชีวิตตัวเองเลย
เดี๋ยวจะมีแต่แฟงแบบแทบจะร้องไห้ก่อนนะที่
ใช่เกือบร้องไห้จริง
หญิงเพชรหายไปนะคือแบบมันจะร้องไห้แล้ว นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับเหรอ
เดินทางกลับก่อน
แล้วภาพที่ผมเห็นอ่ะ
มันเป็นภาพหลอนที่อาจารย์ปะเขาบอก
แบบท่านเชบะขาวบอกมันเป็นภาพลวงตาใช่ไหม
ใช่มึงมึงเป็นห่วงจนมึงอะเห็นภาพนั้น กังวลจนเห็นภาพ
อ๋อ
ตอนนี้หญิงเพชรยังปลอดภัยแต่เราให้รีบไปตามหา ไปอย่าหยุดอย่าหยุดละความตั้งใจ
ทุกคนนะผมจะไม่หยุดความตั้งใจนี้นะ ผมจะตามหาหญิงเพชรต่อต่อไปนะทุกคน
ใช่
เฮ้ยฝากเป็นกำลังใจด้วยเล็กไปกลับก็คือต้องกลับอ่ะ
ขอบคุณที่ที่รับชมคลิปของผมสองคนนะครับผม
ทุกคนนะเดี๋ยวผมพยายามจะตามหาหญิงเพชรเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
สวัสดีครับ
กดติดตามกันไว้นะครับทุกคนผมจะไม่ละความพยายามนี้นะครับ